หาข่าวช่วงแรกอาจารย์ฉายภาพไปเห็นไปแล้วนะคะว่าเราภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในทั่วโลกตั้งแต่สหรัฐไล่มาจนถึงภูมิภาคเอเชียส่งผลกระทบอย่างไรต่อประเทศไทยและเรามีจุดอ่อนอยู่ตรงไหนควรจะตั้งรับอย่างไรบ้างค่ะแต่ว่าในอีกไม่เกิน2สัปดาห์นี้นะคะจะมีพายุลูกหนึ่งที่กำลังก่อตัวมาทางฝั่งของทะเลจีนใต้แล้วก็จะเคลื่อนตัวมาถึงที่ประเทศไทยด้วยจะมีพื้นที่ไหนได้รับผลกระทบบ้างและจะส่งผลกระทบต่อน้ำต้นทุนมากน้อยแค่ไหนนะคะเรายังวิเคราะห์กันต่อกับดร.เสรีสุภราทิตอาจารย์คะ
ครับ
พายุที่ว่านี้เนี่ยคือโนอู
ใช่ครับ
อีกนานไหมคะกว่าที่จะมาถึงประเทศไทย
วันที่ 18 19เนี่ยนะครับช่วงนี้เขาจะก่อตัวขึ้นในทะเลจีนใต้คือฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์แล้วเขาจะใช้เวลาเดินทางแค่ประมาณ2วันนะก็มาถึงไทยแล้ว
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพของทิศทางพายุพร้อมกันนะคะ
นะครับ ครับ ครับเดินมาดูนะครับเจอแล้วครับ นะครับเราเห็นนะภาพทางซ้ายมือเป็นภาพแอนิเมชันนะครับพายุนะครับจะเข้ามาทางนี้นะลูกเนี่ยลูกที่ผ่านไปเมื่อกี้นะครับที่เข้ามานี่นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ผมก็ขยายภาพนี้มาดูนะที่ประเทศไทยจะเห็นว่าที่เขาจะเข้านะครับแน่นอนเขาจะเข้ามาทางนี้นะครับแล้วก็พื้นที่ที่เขาจะต้องส่งผลกระทบนะครับก็คือตั้งแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับตอนกลางนะครับก็คือตั้งแต่มุกดาหารนะครับชัยภูมินะครับกาฬสินธุ์ขอนแก่นอุดรเลยนะครับแล้วไปทางภาคเหนือแพร่อุตรดิตถ์เพชรบูรณ์ลำปางเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะครับส่วนภาคใต้จะได้รับอิทธิพลของลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงเนื่องจากเวลาเกิดพายุเนี่ยมักจะทำให้ล่องแรงขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ระดับความรุนแรงนี่ประมาณไหนคะอาจารย์สำหรับลูก
คือเป็นพายุโซนร้อนนั่นหมายความว่าความเร็วลมเนี่ยก็จะอยู่ที่ตัวเลขประมาณ
ค่ะ
มากกว่า60กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่น้อยกว่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะนี่คือเขาเรียกพายุโซนร้อน
ค่ะคือเราไม่ได้โดนที่ตัวพายุเต็มๆเราอาจจะโดนหางๆอย่างนี้หรือเปล่าคะอาจารย์
นะ เราโดนเข้าเต็มแต่ว่าเวลาเข้าปะทะเนี่ยเขาจะลดความรุนแรงลงแล้วนะเขาเป็นพายุโซนร้อนนะฮะจะเห็นว่าช่วงนี้ยังเป็นพายุโซนร้อนอยู่พอเข้าปะทะปั๊บเขาก็จะอ่อนตัวเป็นพายุ
ค่ะ
depression แล้วก็เป็นหย่อมของอากาศต่ำนะฮะแต่ว่าเรื่องลมเนี่ยไม่มีปัญหาปัญหาคือว่าฝนจะตกหนักเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
บริเวณจังหวัดเลยยกตัวอย่างนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยเราเคยเจอนะน้ำป่าไหลหลากนะฮะที่วังชิ้นนะฮะอุตรดิตถ์เราเคยเจอที่ท่าปลานะเพราะฉะนั้นระยะใกล้ตัวนี้ผมคิดว่าต้อง แจ้งประชาชนนะเพราะว่ามีความอันตรายนะครับถ้าเห็นอย่างนี้คืออันตรายจะมาถึงแล้วนะต้องแจ้งประชาชนให้หนีก่อนนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องติดตามเฝ้าระวังอย่างเต็มที่
ค่ะ เทียบกับโพดูปีที่แล้วอันนี้แรงกว่าไหมคะอาจารย์
อันนี้ใกล้ๆเคียงกันนะใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องติดตามสถานการณ์นะใกล้ๆ18
ค่ะ
19เนี่ยนะครับจะชัดเจนนะครับ
ค่ะ ค่ะถัดไปดูปริมาณฝนรายเดือนกันบ้างนะคะ
ครับทีนี้อันนี้ระยะสัปดาห์2สัปดาห์นะครับอันนี้เรามาดูเป็นรายเดือนนะครับทีนี้จะเห็นว่า ความจริงเนี่ยพายุเข้าเนี่ยนะผมก็ดีใจ
ค่ะ
นะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเขาก็ดีใจนะครับเพราะว่าอะไรเรามาดูภาพนี้ภาคเหนือนะครับเราเห็นว่านี่คือฝนรายเดือน นะครับสีแดงคือปีนี้นะครับสีน้ำเงินนี่คือปี54นะครับสีส้มนี่ก็คือปี53นะผมเอามาเทียบกันนะเราดูฝนแต่ละเดือนนะครับแล้วมาดูฝนสะสมจะเห็นว่า
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเรายังต่ำกว่าสีขาวคือค่าเฉลี่ย
ค่ะ
นะครับแน่นอนต่ำกว่าปี54แน่นอนต่ำกว่าปี53ต่ำกว่าทุกปีเลยนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คงยังต่ำกว่าสีขาวเห็นไหม
ค่ะ
ภาคกลางก็คงยังต่ำกว่านะนั่นหมายความว่ายิ่งพายุเกิดขึ้นแล้วเข้ามาเติมน้ำในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเรายิ่งชอบเพราะว่าเกษตรกรจะมีความสุขมากเขาเห็นน้ำนะครับ
ภาคกลาง ค่ะ มีน้ำกินน้ำใช้ได้ค่ะ
ครับแล้วก็น้ำทำนาเนี่ยในปีหน้านะเพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมที่ทราบข่าวว่าพายุจะเข้าเนี่ยไม่ต้องไปตกอกตกใจนะเราหนีเอาชีวิตรอดก่อนแต่ว่าเราได้น้ำคิดใจอย่างนั้นก่อนนะครับเดี๋ยว
ค่ะ คือเป็นน้ำต้นทุนสะสมเอาไว้แต่ว่าเรื่องของผลกระทบอันนั้นต้องให้ทางปภ.เขาเป็นคนเตือนภัยไปด้วย
ถูกต้อง ใช่ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูภาพต่อไปนะในเมื่อน้ำน้อยก็เป็นอย่างนี้ตอนนี้ ในขณะเดียวกันนะครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมทุกท่านดูว่าฝนจากนี้ต่อไปนะฝนมันจะมากขึ้นนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสีดำนี่ก็คือเป็นระฆังเขาเรียกระฆังฝนประจำ3
ค่ะ
เดือนข้างหน้านะครับจะเห็นว่า สีดำเนี่ยเป็นเส้นที่ในอดีต30 ปี ข้างหน้านี่ก็คือเส้นสีแดงเป็นจุดนี้
ค่ะ
นะระฆังเนี่ยเขาเลื่อนไปทางขวาแล้วก็มีความสูงเพิ่มขึ้นนะนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าฝนเฉลี่ยแล้วเขาจะดีกว่า
อ๋อ ค่ะ
30 ปีก่อน ในขณะเดียวกันฝนที่รุนแรงก็คือฐานระฆังพวกนี้เขาก็จะมากกว่านั่นหมายถึงว่ามีโอกาสณภาคกลางเนี่ยจะเจอเหตุการณ์น้ำท่วมได้นะแต่ไม่แรงเหมือนปี54
ค่ะ ภาคกลางนี่แถวๆจังหวัดไหนบ้างคะอาจารย์
นะครับถ้าเราดูเราจะเห็นนะครับเห็นไหมอ่างทองอยุธยาเนี่ย แถวนี้เลยฮะสีที่เป็นเฉดสว่างๆเหล่านั้นนะครับก็จะเป็นเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมรับสถานการณ์ด้วยนะครับแต่อย่างที่ผมกล่าวข้างต้นว่า
อ๋อค่ะ
ไม่ได้เป็นแบบปี54นะครับเพราะฉะนั้นเราก็วางใจได้นะครับในเชิงของเป็นจะเป็นน้ำท่วมน้ำขังนะน้ำรอการระบายพวกนั้นนะครับเดี๋ยวดูภาพอื่นนะครับถ้าตัดไปครับตอนนี้แถวโคราชเหมือนกันเมื่อวานน้ำท่วมโคราชเห็นไหม
ค่ะค่ะ
ฝนมันจะมากกว่าปกติในช่วงนี้อย่างที่บอกนะระฆังก็เลื่อนไปทางขวาเหมือนกันเพราะฉะนั้นโอกาสน้ำท่วมโคราชก็จะมีประมาณสักไม่ถึง 20%
คือท่วมเป็นปกติทุกปีอยู่แล้วไหมคะอาจารย์โคราช
ไม่ปกติครับเป็นช่วงเป็นบางปี
โอ้ ปีนี้ที่มาหนักๆเพราะอะไรคะ
นะครับ เพราะเนื่องจากว่าปีนี้เราเข้าปีลานิญาปีเปียกนะครับซึ่งมันสะท้อนเห็นว่ามันจะคล้ายๆกับปี53นะปี53เนี่ยโคราชน้ำท่วมหนักนะเราเห็นภาพจากโรงพยาบาลเลยว่าเห็นว่าน้ำท่วมหนักผลกระทบต่อการบริการของโรงพยาบาลเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าพฤติกรรมฝนมันจะคล้ายๆกันนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแถวโคราชแถวนี้เห็นไหมครับ
ค่ะค่ะ
นี้ภาพถัดไปนะครับ ในเรื่องของภาคที่เรากังวลมากสุดคือภาคใต้เพราะว่าอะไร
ภาคใต้
ถ้าน้องเฟิร์นท่านผู้ชมทางบ้านยังนึกย้อนกลับไปนะปี 53 สิ่งที่เราจำได้ในเรื่องของน้ำท่วมก็คือน้ำท่วมหาดใหญ่
ค่ะ
นะปี 2552 น้ำท่วมหาดใหญ่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์เขา นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่กังวลเพราะว่าภาคใต้อย่าลืมนะฮะขณะนี้ฝนเนี่ยนาหนักที่ภาคใต้กำลังมาเลยนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงตุลาจะเป็นช่วงที่ฝนตกหนักที่สุดในภาคใต้
ค่ะ งั้นแสดงว่าแนวโน้มหาดใหญ่ปีนี้ก็มีโอกาสจะเจอกับน้ำท่วมซ้ำซากอีกหรือเปล่าคะอาจารย์
มีโอกาสประมาณ 40% ถ้าดูเห็นไหมมีโอกาสประมาณ 40% นะน้ำท่วมจะเป็นแบบปี 53 เพราะฉะนั้น ก็เป็นสี
ค่ะ
ฟ้าๆอ่อนๆแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องเฝ้าระวังนะครับใกล้ตัวเรานะประมาณตั้งแต่ กลางเดือนตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะมักจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นที่ภาคใต้นะครับเราก็ต้องติดตามเฝ้าระวังเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะนี่คือภาพรวมภาคใต้นะคะถัดไปดู
ครับถัดไปครับทีนี้ โอเคครับภาพถัดไปครับ ในขณะที่เรามีน้ำฝนเยอะเนี่ยนะครับสิ่งที่เรากังวลอีกนะฮะเดี๋ยวดูภาพถัดไปเลยครับ เราก็กังวลเหมือนกันว่า
ค่ะ น้ำต้นทุน
ปริมาณน้ำต้นทุนจะเป็นยังไงนะตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมเนี่ยภาคเหนือภาคอีสานเนี่ย น้ำต้นทุนจะไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่าฝนจะเริ่มลดลงเพราะฉะนั้น
ค่ะ ทั้งที่ฝนตกหนักเกือบจะทั้งปีเนี่ยนะคะอาจารย์สาเหตุเป็นเพราะอะไรซึ่งหลายคนสงสัยมากเลย
ครับ เพราะต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงเดือนกรกฎาเนี่ยฝนไม่ค่อยมี
ฝนทิ้งช่วงไปช่วงต้นปีค่ะ
ฝนทิ้งไปนะหายไปหมดเลยนะฮะตรงนั้นแต่จะมาดีฝนดีที่สุดคือสิงหาที่ผ่านมาเมื่อกี้เราเห็นกราฟน้ำฝนเลยสิงหาเนี่ยดีมากนะฮะแต่อย่างไรก็ตามนะครับเขื่อนภูมิพลขณะนี้อันนี้คือภาพเป็นปริมาณน้ำเข้าเขื่อนนะจะเห็นว่าปัจจุบันอยู่ที่นี่
ค่ะ ค่ะ
เฉลี่ยเขาอยู่เส้นบนนี่เห็นไหมอันนี้ปี53นี่ปี53นะครับอันนี้ปี58จะเห็นว่าเขายังมีน้อยอยู่เขื่อนสิริกิติ์พอมีนะครับพอมีเข้ามาเขื่อนอุบลรัตน์ยิ่งไปใหญ่เลยเห็นไหมฮะตัวเลข
ค่ะ โอ้ลงมาค่อนข้างจะต่ำถึงฐานเลย
ฮะ เพราะฉะนั้นพายุโนอูที่จะเข้าลูกนี้แหละ
ค่ะ
เป็นลูกที่สำคัญมากที่จะเติมน้ำให้3เขื่อนนะเราดูทิศทางพายุแล้วพบว่าทั้ง3เขื่อนจะรับน้ำต้นทุนจะเติมให้มากพอสมควรเพราะฉะนั้นเราก็ยังเบาใจนะครับว่าโอ้จะได้น้ำแต่
ค่ะ
จะได้น้ำพอให้จะให้เกษตรกรทำนาไหมเนี่ยนะครับขณะนี้มีน้ำอยู่ประมาณ 3,000 ล้านนะครับ
ค่ะ
เราคาดว่าจะได้มาอีกแค่ 3-4 พันล้าน
3 4ก็เหลือ
ก็เป็น 6,000 ล้าน
เฉลี่ยสักประมาณ 6,000 ล้าน
6,000 ล้าน
6,000 ล้านนี่ใช้อะไรได้บ้างคะอาจารย์
6,000 ล้านนี่เขาต้องเตรียมน้ำสำหรับต้นฝนปีหน้าอีกนะเวลาเกษตรกรพอเข้าดูฝนจะทำนาเนี่ยกรมชลประทานก็ต้องเตรียมไว้เตรียมแปลงนะเขาจะใช้น้ำ
ค่ะ
3,000 ล้านก็เหลือจริงๆแค่ 3,000 เพราะฉะนั้นท่านเห็นไหมว่าโอกาสที่จะทำนาปังได้เพียง 20-30% หรือ 2-3 ล้านไร่ในลุ่มเจ้าพระยาเท่านั้นเอง
ค่ะ
ปกติเราจะทำได้8 ล้านไร่เห็นไหมเราจะทำได้ 20% เพราะฉะนั้นเหนื่อยแล้วเกษตรกรปีเป็นปีที่เหนื่อยแล้ว 2-3 ปีติดกันเลยนะฮะสำหรับเขื่อนอุบลรัตน์เองเห็นไหม
ค่ะ
น้ำน้อยมากขณะนี้ก็ติดลบอยู่จะมีน้ำแค่ประมาณ500ล้านลูกบาศก์เมตรเพราะฉะนั้นอาจจะต้องประกาศงดทำนาปังอีกแล้ว
คือถ้าเป็นพื้นที่ท้ายเขื่อนเนี่ย
ถูกต้อง
จะต้องขอความร่วมมือไม่ให้ใช้น้ำไปทำนาปลัง
ใช่ครับใช้อุปโภคเท่านั้นนะทีนี้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อปริมาณข้าวนะครับอันนี้ผมดูตัวอย่างจากสมาคมส่งออกข้าวสารไทยนะเขาบอกว่านะฮะ4
ค่ะ
ปีหลังนะฮะเป็นอย่างนี้โดยเฉพาะ2 ปีหลังเนี่ยลดลงไป 30-30%
ค่ะ
นะนั่นหมายความว่าปีหน้าทำได้ 20-30% ผลผลิตก็จะลดลงไปอีก
คือปัจจัยนี่มาจากน้ำเป็นหลักอย่างเดียวเลยเหรอคะอาจารย์
ถูกต้องน้ำเป็นหลักเลยอย่างเดียวเลยที่ทำให้เป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือประเด็นนะครับเราก็ต้องกลับไปดูว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงก็คือว่าทำยังไงก็ตามให้เกษตรกรเนี่ยเขาใช้พื้นที่น้อยๆแล้วก็ใช้น้ำให้มีประสิทธิภาพ
ค่ะ ค่ะ
ให้ผลผลิตที่ดี นั่นคือเป็นเรื่องของนวัตกรรมแล้วต้องกลับมานะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นฐานข้อมูลที่อาจารย์นำมาเปิดให้เราได้เห็นภาพวันนี้เนี่ยมีความสำคัญมากๆที่จะทำให้หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถนำไปบริหารจัดการทั้งเรื่องของภัยพิบัติทั้งเรื่องของปริมาณฝนในอนาคตและน้ำต้นทุนในเขื่อนหลักๆนะคะรวมถึงการกระจายข่าวสารให้กับพี่น้องเกษตรกรเตรียมรับมือกับฝนทิ้งช่วงที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์เสรีนะคะที่ได้มาให้ข้อมูลเราในวันนี้นะคะเอาละค่ะหมดเวลาแล้วกับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
Hardcore ข่าววันนี้นะคะเราต้องลาคุณผู้ชมกันไปนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามสารคดีฟ้าห่มดินและข่าวในพระราชสำนักวันนี้สวัสดีค่ะ